เราจะไปยิงไดโนเสาร์กันใช่ไหม
เย้เชือก
Are you ready?
ใจเล็กเชือก
Let's go ไปกันเลย น้ำเหนือ ออโต้ น้ำเหนือกับออโต้เอาไว้อาได้ยินเสียงอะไรนะออโต้ มันคือไดโนเสาร์เสียงเนี้ย
นี่ไง
มันคือเสียงทีเร็กซ์
มันคือแผนที่เล็บ
ใช่มันคือเสียงทีเร็กซ์
นั่นไง
นั่นไงเอ้า จัดการ นั่นออโต้ไดโนเสาร์ยังไม่ตายมันยังเดินอยู่เลยน้ำเหนือยิง โอ้ตายแล้วตอนนี้มันไปแล้วโอ้ยังยิงอยู่เลย
อันนี้ปืน
อันนี้ปืนเราเจอปืนใหม่เหรอ มันคือปืนกระบอกเล็กเหรอ
มันคือปืน
มันคือปืนเหรอ
มันคือปืน
โอเคเราจะ
จ้าเลย
เรามีสองกระบอกเลยนะ
ของหนูไปชี้
พร้อมไหม
มันจะอยู่ในโลก
ตัวอะไร
อะไรให้กัน
ไซเรนเฮดอะไร
อะไรให้หัว
มาแล้วไซเรนเฮดมาแล้วมันเดินออกมาแล้วโอ้โหมันมาหลายตัวเลย
อะไรให้หัวคน
ไฮเฮลคนเหรออุ้ยมันตกมาเป็นเหมือนนะ เหมือนเป็นฝนลงมาเลยมีหลายตัวมากเด็กๆช่วยกันยิงกาดยิงเลย อ้าวตายไหมครับรายงานด้วย
ไป
อ้าวกระสุนหมดเหรอ
ของหนูหมด
โอเคใส่กระสุนใหม่
จุกจุก
โอเค
ชิง
น้ำเหนือใส่กระสุนยังครับ
ชิง
ชิงโอเคน้ำเหนือใส่กระสุนเรียบร้อยแล้ว
อ่ะอ่ะ
อ่าโอเคเราเดินไปดู
ขอข้าเป็น
อย่างอื่นกันต่อไหมเด็กๆไป ทำอะไรกันน่ะ
แอบอยู่เหมือนกัน
แอบในหลุมเหรอ
เห็นเราอ่ะ
ตัวอะไรเห็นเรา
ไม่เห็นเราอ่ะ
อ๋อมันไม่เห็นเราเหรอ มันคือตัวอะไร
มันคือสัน
โอเคค่อยๆหมอบนะ
หัวหัว
เอาแล้วเอาแล้ว
เรือ
น้องปีนขึ้นไปแล้วน้องปีนขึ้นไปได้อะโต้ โอ้ไหวไหม
หนูหนูเป็นข้างนั้น
เหนือไหวไหมลูก
ไม่ไหว
ไม่ไหว เอ้า มา แม่ช่วยมาทางนี้เร็ว มาทางนี้มาทางนี้จับมือ จับมือแม่เร็ว มา โอเคเราได้แล้วโอ้ตอนนี้เราช่วยได้หนึ่งชีวิต อีกคนละอีกคนละ
ไม่ยืน
มาอ่ะช่วยเร็ว ยื่นมือมา เออ ไหวไหวไหม ไหวไหมโอเค
อะไร
ออโต้
ฮะ
อ่ะได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
ฮะ
เงียบๆดิฟังสิ เสียงอะไรเด็กๆ
ไม่เรียกได้ใช่เลยเห็นว่าพันหนูที่ตรงไหน
ไหน
นะเฮ้ย
เอ้า
ไม่ใช่
หมอบเลยหมอบออโต้ต้องยิงแล้วน้ำเหนือยิง
ไม่เป็นไร
อะไร